สวัสดีจ้า มื้อนี้แม่ยายจื้น ถ่ายหนังหัวกะแล้วเนาะ
ครับรักนะ
เออ
รักนครพนม
รักนครพนม
ชื่อหนัง
โอ้นั่นแล้ว หลังจากไปไทยว่าสิเป็นไทยในวัดในไทยอ่าฟังห้วยฟังหนองแน่หรือว่าข้างคอกงัว ก็เลยมีโอกาสใช่ได้บัดนี้ถ่ายไปถ่ายมาแล้วหิวแหม
หิวหิว ตอนนี้มัน
<laughs> จะบอกเลย
สามโมงแล้วสามโมงแล้วครับสามโมงสามโมงแล้วสามโมงแล้ว
บ่ายสามแล้ว
ครับผมบ่ายสามแล้ว
มันเกินเวลาเด้
หิวแล้ว
หิวแล้วคันเนากินบ้านจังสี่ มันบ่แม่นว่าเอาสิมานั่งเฝ้าเด้
ต้องกิน
กินตัวบาดเนี่ย
อ่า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 
เออตำบักฮุงปิ้งไก่ผักสารปอดเนี่ยก็ขึ้นผักปลอดสารพิษ
ครับ ปอดปอดใจ
อืมแล้วก็บักทั่ว บักแตงนี่อุ้ยสมปีโอ้ยเนาะ
อ่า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 
สั่นเด้พุ่นน่ะ มันหิวเด้คนมันสวยมากเนี่ยมันธรรมดาเนาะ
ไก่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 
เออ
เดี๋ยวเจอไก่ด้วยไก่ด้วย
เอาคือสัตว์
เจอพริกเลย
อืม คือบ่กี้เอารถเนี่ย หือเป็นหยังคือบ่กี้เอารถปีนให้หยัง อืม อืม
ใหม่เลยเนี่ยใส่มาเลย
อ่ะ อืมมันเป็นหยัง
ใส่แล้ว
เอาใส่ใส่เป็นชื่อละ อันบ่ใส่ใส่มันก็บ่ใหม่หรอก มาพี่น้องมามากินข้าวนำกัน
แซ่บหลาย แซ่บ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 
แซ่บ ตำบักหุ่งปิ้งไก่ กับผักปลอดพิษบอก ผักปลอดสารพิษเนาะ
ต่อจากพริก
อืม
เจ๊พิวหอย
อืม อืม
แซ่บปะ
เอ้ยแหลกบ่แหลกก็อื่นรวดหรอก
แซ่บหลาย
เออฮะหนู
เหลือแตกก็เลย
<laughs>
ผมผมไปซื้อมื้อเช้านี่แม่ค้าบอกว่าบ่ได้ฉีดยา
อืม
หยัง
อ่ายาผักก็บ่ได้ฉีดยา
เรือผักปลอดสารพิษอืม
ปลอดสารพิษเขาหดเอาเลยว่าซั่น
อืมอืมอ๋อ
อ่ะกินรวดไปทางนั้น
หดหดเอาเลยแบบเทใส่กูเทใส่เทใส่
ครับ
อืม ว่าหยังเกาะบ่ได้ฉีด
เขาบอกว่าบ่ได้ฉีด
เออเขาหดเอา
หมด
แต่ก็หดเอาเขาบอก
เที่ยวเลย
ครับ
เออ
เอาบ่เป็นหยัง ต้องไปล้างสารพิษเอาพี่น้อง อืม
คนหิว
คนหิว มันทำอะไรอ่ะ ห่อก็ได้ตัวนี้เขาอยู่หน้าห่อคือเมียง
อ่าอ่าอ่าจัดเลยจัดเลย
คือเมียงคือเมียงเนี่ย
ได้ปะ
มันรู้สับ
ครับ
อ่ะ มาเลยพี่น้องฮะ มากินกัน อืม
ไอ้กินเราไปถ่ายหนังต่อไปเลย
อืม
ไปถ่ายหนังต่อปะ
ให้อีก
ถ่ายอีกปะ
ครับอยากได้อีกครับบอกเลย
อ๋อ
อืมความมือนี่ เปิดที่จะตายให้แล้วเพราะว่า ก็มีงานอยู่แต่ว่ายกเลิกไป
ครับ
อืมอ่ะมือนี้เต็มที่ อ่ะฝากไว้ด้วยพี่น้องเด้ออย่าลืม หนังเรื่องหักนะ
คอนพนม
นครพนม
นครพนมอืม
เออ
กินเป็นตาแซ่บแท้
ผู้บนนั่ง ผู้บนนั่งกูตั้งขางอยู่แล้ว
เป็นตะลิโตนเด้อนางแนมเสงอหน้าอยู่พุ่นน่ะ
ทางเราเราบอกให้กินเขาเราเรากินแต่หมากไหม
โอ้
เรากินแต่หมากไหมคนพูด อ่ะพี่น้องมา
แซ่บแล้วก็
แซ่บแล้วแซ่บ
บอกลาพี่ลาน้องกันครับที่
เอา
เขาจะได้กินข้าวต่อ
จ้ะที่มีเอาไว้ซ้ำนี่เนาะพี่น้องเนาะเออ เดี๋ยวจังพบพ่อกันต่อไป คุยกันข้ามก่อนแซ่บหลาย
ฝาก
อย่าลืมติดตามชมภาพยนตร์เรื่อง
เต้า
เรื่องหยังนอ
หักนะ มันรู้ไหม ทางหน้ารู้นะ เขาไม่ได้เอิ้นกับมากินน้ำเขา
ฮักนครพนม
ฮักนครพนม
อ่า
อ่ะแต่ปากช่อง YouTube เปียกแบกเป้นั่นน่ะ
เออ
อ่า
ครับผม อย่าลืม
ยายจืนฝากช่องนั้นเลยป่ะเนี่ย
ได้ครับ
ได้ครับได้ครับ
อ่ะอย่าลืม
อ่ะฝากด้วย
ติดตามช่องยายจื้นลำเพลิน Official ด้วยพี่น้องเด้อ
นี่ลำเพลิน Official
กดไลค์กดแชร์กดติดตามให้แม่ยายจื้นเนี่ยจะเห็นคลิปนั่นคลิปนี้อยู่ตลอดให้พี่น้องได้เฮฮากันอยู่บ่เท่าเด้อพี่น้องเด้อฝากเนี่ย
อือฮึ อืม
ยายจื้นลำเพลิน Official เด้อ
งานนะ
อย่าลืมติดตามชมนะครับ
ฮะไม่ยังไม่ให้เด็กแมวมากเลยเนี่ย
เนี่ยแหลมเนี่ย
โอ้จะฝากช่อง
หิวข้าว
ฝากช่องนึงกันแล้ว
อืมเอาฝากวัน
อ่าช่องยายแหลมลำเพิน ยายแหลมลำเพลินว้าย <laughs> ยายแหลมลำเพลิน Official
โอ้
อืม
นั่นแหละ
เว่ายากแท้
มันแซ่บบ่นี่
แซ่บก็กินอ่ะ
โอ้
อืม
โอ้กินบ่บ่เอิ้นกันบ่กูกแล้วเนาะ
เอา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 แซ่บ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 
ถ้ามันเจ้าบ่กินแต่มะฮุง
อ่ะอ่ะเอาแต่งข้าวลงเลยพี่ เอาหอยไปลวกน้ำร้อนแล้วมั้งอ่ะพี่เอาหอยไปลวกเลยครับ ลุงลุงเอาช้อนเอาช้อนตักใส่ถุงให้พี่ก็ไปเทลวกเลยกินข้าวกันก่อน
กินไปจะแซ่บบ่
เอาไก่มา มาเก็บมา
ให้เข้ามาอย่างกูพี่ละ
พากันกินข้าวเพิ่นมาถ่ายถ่ายหนัง
แต่ตัวยานบ่
ไม่วันนี้ใส่วิกใช่เหรอวันนี้จะใส่วิกพอแหลมใส่วิกเลย
พี่น้อง
เออ
กลัวเลย
ปกติไม่ใส่เลยจำได้
เพิ่นถ่ายเสร็จแล้ว
เออ
เออ
ผู้กำกับแม่นค่ะ
ลองถอดวิกออกให้หลานเบิ่งดู
เออ เดี๋ยวจะเพิ่งต่อเดี๋ยวถ่ายคลิปอยู่ก่อน
ตัวเล็กบ่กล้าลงมาย้าน
กินข้าวเสร็จ เดี๋ยวลองหอยลวกเสร็จก่อน
เดี๋ยวผมจะ เอากล้วยให้พ่อแหลมครับ จะมีคำพูดว่า
พี่น้อง นี่ล่ะแม่นอีหลีนี่แม่นอีหลี เพิ่นบ่ขี้อยู่ทุ่งนาเพิ่นมาขี้อยู่คอกเพิ่นอีหลีนี่นี่นี่ นี่ อือฮึ แม่นอีหลีพี่ขี้กองเอเหล่ไว้คอกสมกับแม่นุ่ยเว้าอีหลีบ่พี่น้อง มื้อเช้าไปหาขวยจุจีบ่มีขี้ บ่ได้แท้เพิ่นมาขี้อยู่คอกเพิ่น ถือโอกาสเนาะพี่น้องเนาะมื้อนี้ มาเบิ่งเพิ่นถ่ายหนังพ่อแหลมกับยายจื้นมาถ่ายหนัง เรื่องฮัก นครพนม พอดีเพิ่นพักเบรกกินข้าวแม่นุ่ยก็เลยมาถ่ายเพิ่น ตอนเพิ่นไปถ่ายแม่นุ่ยก็บ่ได้ไปถ่ายนำเพิ่นดอก ถ่ายหนังนั่นอันนี้แม่นุ่ยมาถ่ายตอนเพิ่นพักเบรก เพิ่นไปถ่ายมาแล้ว นี่ล่ะ ควายพวกนี้ล่ะที่แม่นุ่ยไปนำหาขี้มื้อเช้านี่บ่มี บ่ได้แท้เพิ่นขี้ใส่คอก ทางกองถ่ายเพิ่นก็กินข้าว พี่น้องอย่าลืมเด้อ อันติดตาม ติดตามคอยติดตามเบิ่งให้เพิ่นแหน่เป็นกำลังใจเพิ่นแหน่ เรื่องฮักนครพนมเพิ่นว่า บรรยากาศดีดีกระท่อมเพิ่นแม่นุ่ยอยากได้ให้ พี่น้อยพี่น่ะนั่นน่ะ บรรยากาศขนาดเลยนี่ เบิดหลายบ่นี่กระท่อมหลังนี่
โอ้บอครับผม
เฮ็ดเอาเองบ่เจ้าของ
สร้างเอื้ออาทร
ฮะ
สร้างเอื้ออาทร
เออสร้างเอื้ออาทร
เอื้ออาทรสร้างเอื้ออาทร
สร้างเอื้ออาทรว่าซั่น
พี่น้อง
บ่แม่นบ้านเอื้ออาทรนี่สร้างเอื้ออาทรน่ะ
แม่
เฮ็ดแล้วก็เป็นตาอยู่เด้ล่ะพี่น้อง
คือเย็นเก่าเย็นเก่าซื้อมาหลังละหมื่นสี่
อืม
หมื่นสี่ได้ฮอดครอบครัวได้ฮอดเฮียนหน่อย
ปาดเอาบ่แม่นบ่พ่อให้พ่อแหลมไปซื้อมาเฮ็ดอยู่แล้วบ่
เอ้าก็ดีต้องครับแต่ว่าเย็นเก่ามันก็ดี
เนาะ ที่พ่อที่หัวหน้าตั้งกวงกับควงนี่เฮ็ดนาอยู่ซ้ำแบบนี้เงินหมื่นสี่น่ะ
หมื่นสี่แต่ว่ารู้สึกว่าค่าค่าสร้างเนี่ยสิสิหลายกองเงินหมื่นสี่อยู่นะ บ่แม่นเอื้ออาทรซื่อๆเลยก็ก็มีน้ำใจเพิ่น
ว่าค่ะ
หลายหลายกว่าหมื่นสี่
เจ้าของเพิ่นพี่น้อง
แต่ว่าขั้นไปเฮาแบบไปไปอันนั้นแท้ๆเลยมันเกิดเรื่องเปลี่ยนแสนบ่ได้คันนอกดาวสองแสนมาตามนี่นี่
แม่นแม่นแม่น
คันนอกดาวนะครับ
ฉันแนมอยู่ว่าอู้คือเป็นตาอยู่แท้กระท่อมมันนี่
จะมาอยู่ให้ผมว่าจะมาจะมาอยู่บ่
ฮะ
ผมสิไปนอนบ้านจะมานอนฝอกไว้ผมบ่
ห่วยมันบ่ได้อยู่ประจำเนาะ
ประจำบ่ไปหยังมื้อใดจะมาอยู่ผมก็สิไปเฮ็ดห้องผมอยู่ต่างหากห้องนี้ผมยกให้เจ้าไปเลย
โอ้โอ้ยคือดีแท้ฮะ
เอาบ่อยู่บ่ฮะ
คือดีแท้
ผมสิไปเฮ็ดห้องข้างล่างอยู่ของผมดอก
อืม
เทิงนี่ผมก็บ่ไปรบกวนบ่ไป หนุ่มยามอิหยังว่าอยู่แล้วอยู่ฝอกงัวฝอกควายให้แล้ว
เออ
สิไปนอนนอนก็สิบ่ไปล้ำสมุดหรอกติยังมาก็สิมาตัว
บ่อันยามเบิดก็เบิดคือกันละงานลำเพิ่นพักกินข้าว
บรรยากาศดีเด้สว่างสว่างดี
ค่ะแม่น
นอนเล่นใต้หุ่นเฮ็ดหมองนั่งให้นั่ง
หัวหน้ามาถ่ายกาแฟก็มาถ่ายนี่นั่นนี่อากาศก็ดีบรรยากาศก็ดีนี่กระท่อมกันอืมทางคุณเพิ่นก็กำลังกินข้าวผู้กำกับแม่นพ่อเพิ่นบอกว่าให้เฮามาอยู่เฝ้าควายเพิ่นมาอยู่บ่เพิ่นว่าให้เฮามาอยู่เฮียนหลังนี่เฝ้าควายเพิ่นเพิ่นว่า
ของบ่ดีครับลูกของหลายปานนี้
เลี้ยงผมไปเวลาไปเลี้ยงอยู่ในบ้านผมบ่
อืม
เรามาอยู่พี่แล้วยังมาอยู่โดมเหรอ
อ๋อเลี้ยงผมอยู่ในบ้านผมก็ไปทางวัดกลางเนาะ
ให้ไปอยู่บ่
เนี่ยผม
บ่นี่ล่ะเพิ่นว่าให้มาอยู่หลังนี่เฝ้าควายเพิ่นเพิ่นว่า
ครับ
ครับผม มามาครับมามา
มา กัน
ไปด้วยกันด้วยกันมา
มามามา
ตัวเล็กบ่กล้าลงเลยบ่
บ้าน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 
กลัวพ่อ
ครับผม
ตอนไม่แต่งหน้าไม่กลัว
บ้านแล้วครับผมบ้านเลย
แต่พอพ่อแต่งตัวเสร็จปุ๊บ
ไปละ
จ้าขอบคุณค่ะอู้พี่น้องพี่
กลัวเลยทีนี้ แซ่บแซ่บ
แซ่บแซ่บ
ตำใส่ประกอบพ่อม
ตำบักหุ่งต้มหอยไก่ย่าง ยายจืนโซยคำบักใหญ่พุ่น
อืม
อืมพุ่นน่ะ บ่หัวหน้าให้นายหมีเอาอันแจ่วฮ้อนบ่ไปให้แม่นุ่ยแล้ว
อืม
แต่ว่าบ่ทันได้กิน นอนหลับพอดีพอโทรไปมาถ่ายคลิปแม่เพิ่นว่า
น้ำมันย่านตะอ้วน
ฮะ
น้ำมันย่านตะอ้วนกิน
เอาจังได๋ฉันไปเฮ็ดหยังเนาะฉันนอนไปนอนมาฉันก็หลับตัว
บ่ บ่ย่านตะอ้วนบ่น้ำมันกินว่าจันจักแก้วฮ้อนจักเนื้อย่างนั่นล่ะซุ่มแม่ไอ้อ้วนนั่นน่ะ
เขาบ่กินว่าติ
อืม
นั่นล่ะคักกว่ากินข้าวว่าติตัวนั้นล่ะ
แล้วแม่จืนกินอะไรก็บ่อ้วนแล้ว ดูแล้วดูซ้ำนี่ละ
กินข้าวเด้อพี่น้อง
เดี๋ยวก็อ้วนขึ้นมาหน่อยนึงน้ำหนักหกสิบก็ลดลงห้าสิบเจ็ด
กินข้าวอยู่ทง เอาพี่น้องสำหรับคลิปนี้เอาไว้ส่ำนี้ซะก่อน
เนี่ยกันเดินซ้ายไปสิบ่ได้นอนแห้งคักกระเบื้องเบียงแต่ว่าต้องพยายามที่สุด
คลิปหน้าค่อยติดตามกันใหม่ ว่าสิมี
ต้องหาแนวบำรุง
ถ่ายคลิปหยังมาสู่พี่น้องเบิ่ง
บางเทื่อผมก็เห็นเอ่อช่วงนี้ก็ยังที่ผมก็ไปฉีดยาบำรุงไว้
เบิ่งแล้วก็กดไลค์กดแชร์ผู้ใดบ่ทันติดตามก็กดติดตามเด้อพี่น้องเด้อสำหรับคลิปนี้ สำบายดีค่ะ
ทำบายดี
สวัสดีครับ